สวัสดีครับสวนองุ่นภูพิชชาครับ เช้าวันนี้สำหรับบรรยากาศในช่วงต้นฤดูฝนก็จะมีเมฆฝนครึ้มนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เราตัดแต่งกิ่งองุ่นพอดีนะฮะ ก็อยากจะมาทำคลิปให้ดูสำหรับการตัดแต่งกิ่งองุ่นในช่วงหน้าฝนว่าเราจะต้องมีข้อระมัดระวังอย่างไรบ้างสำหรับในช่วงนี้ ในช่วงการตัดแต่งองุ่นในช่วงหน้าฝนเนี่ย อาจจะมีความแตกต่างกัน กับการตัดแต่งกิ่งองุ่นในช่วง หน้าแล้งหน้าร้อน ข้อควรระวังนะครับสิ่งที่เราจะต้อง เรียนรู้สำหรับการ ตัดแต่งกิ่งองุ่นในช่วงนี้มีอะไรบ้างอยากจะมา เล่าให้ฟังนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเรา ดูเรื่องของการ เตรียมต้นสำหรับการเตรียมความพร้อมที่จะให้องุ่นของเรา พร้อมในการปรุนกิ่งเพื่อการออกดอก นะครับส่วนคลิปนี้ก็มาดูว่าหลังจากที่เราได้ปรุนกิ่งไปแล้วเราจะต้อง จัดการอะไรยังไงบ้างนะฮะเพื่อที่จะให้องุ่นของเรา ออกมา ได้ตามที่เราต้องการ ขั้นตอนหลักๆสำหรับการ ปรุนกิ่งองุ่นในช่วงนี้ในช่วงเริ่มต้นก็คือเมื่อเราตัดแต่งกิ่งองุ่นเสร็จแล้ว กิ่งส่วนที่เหลือนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้อง เก็บออกจากโรงเรือนจากร่องสวนของเราเพื่อที่จะให้ ร่องสวนของเราสะอาดนะครับ แล้วหลังจากนั้น เมื่อเราตัดแต่งกิ่งองุ่นเสร็จนะครับเราจำเป็นที่จะต้อง เอ่อฉีดยา ฆ่าเชื้อราเพื่อป้องกันไม่ให้ ราอาจจะมี ราที่เกาะอยู่บริเวณกิ่งขององุ่น นะครับอาจจะเป็นราดำ ที่อยู่ตามบริเวณกิ่งที่ มีใบขององุ่น ปิด แนบติดกับกิ่งอยู่ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีโอกาสเกิดราดำได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราจำเป็นที่จะต้องล้าง พวกเชื้อราพวกนี้ออกไป นะครับ ใน ลักษณะการตัดแต่งกิ่งองุ่น ผมจะตัดแต่งกิ่งองุ่นที่ มี ความยาวของกิ่งแต่ละกิ่งไม่เท่ากัน ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้ากิ่งที่สมบูรณ์นะครับอย่างกิ่งพวกนี้กิ่งที่สมบูรณ์ เราอาจจะดูลักษณะของตา ว่าตาสมบูรณ์ตาอ้วนๆสวยๆอยู่ตรงบริเวณตำแหน่งที่เท่าไหร่ของตา แล้วก็ตัดนะครับส่วน บริเวณที่กิ่งไม่สมบูรณ์เราอาจจะตัดแค่ประมาณสองตา เพื่อที่จะให้ ได้ตาที่สมบูรณ์ที่สุด กิ่งที่ไม่สมบูรณ์ก็คือเกิดจากกิ่งที่เราเลี้ยงยอดเมื่อ มีที่แล้วไม่ ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรทำให้ ยอดบางส่วนไม่เจริญเติบโตแล้ว ไม่เข้าสี ทำให้กิ่งนั้นไม่เข้าสี เราจำเป็นที่จะต้องตัดสั้น เพื่อที่จะให้ตาที่แตกออกมาใหม่สมบูรณ์ที่สุด อันนี้ก็คือข้อควรระวังสำหรับการเลี้ยง ยอดที่ ออกมาใหม่ จำเป็นที่จะให้สมบูรณ์ด้วยเพื่อที่จะให้กิ่งของเรา มีขนาดที่สมบูรณ์พร้อมที่จะตัดในมีดหน้าด้วยอันนี้ก็คือเป็นข้อที่จะต้องเรียนรู้ด้วยนะครับ เมื่อเรา พรุนกิ่งตัดแต่งกิ่งเสร็จหลังจากนั้นฉีดพ่น ยากันเชื้อรานะครับ แล้วก็อาจจะบวกด้วย พวกยา ที่กำจัดพวก หนอนหรือไข่ของเพลี้ยไข่ของหนอน ที่อาจจะอยู่บริเวณซอกหลืบของ กิ่งของตาของลำต้นนะครับอันนี้คือจำเป็นเราจะใช้ยาสองตัวก็คือยาป้องกันเชื้อราซึ่งจะใช้ โดยส่วนใหญ่ผมจะใช้ตัวตัวยาที่ชื่อว่าแอนทราโค แอนทราโคนะครับ แล้วก็ตัวยา กำจัดไข่เพลี้ยหนอนก็จะใช้ตัวคาร์โบซัลแฟนนะครับสองตัวบวก ฉีดไปพร้อมกันก็คือฉีดทั้งลำต้นและ กิ่ง เพื่อที่จะล้างคราบ ของราและไข่เปลี่ยนเพลี้ยหนอนต่างๆส่วน ขั้นตอนต่อมาก็คือขั้นตอนที่ สองที่สามนะครับก็คือการฉีด พ่นดอแม็ก ฉีดพ่นดอแม็กนะครับหลายๆคนอาจจะ เข้าใจว่าดอแม็กจะมี ส่วนช่วยในการกระตุ้นการแตกตาดอกนะครับจริงๆแล้วดอแม็กเนี่ยจะ เป็นตัวกระตุ้นการแตกยอดให้ยอดที่แตกออก มาใหม่แตกออกมาพร้อมกันเพื่อง่ายต่อการจัดการ นะครับดอแม็กไม่มีส่วนที่จะทำให้องุ่นของเรามีดอกหรือไม่มีดอกดอแม็กมีหน้าที่ให้ ตาขององุ่นแตกพร้อมกันเพื่อการจัดการที่ง่ายนะครับอยากจะให้หลายๆคนเข้าใจตรงจุดนี้ด้วย ส่วนการจะมีดอกหรือ ไม่มีดอกจะขึ้นอยู่กับ การสะสมอาหารของเรามาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ อันนี้คือ สิ่งที่ อยากจะให้หลายๆคนเข้าใจ เมื่อเราฉีดดอแม็กเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือรอให้องุ่นแตกตานะครับ ส่วน การให้ปุ๋ยนะครับการให้ปุ๋ย การให้น้ำ ในช่วงนี้สังเกตพื้นร่องของผม จะ ยังแห้งอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ผมยังไม่ให้น้ำ ด้วยลักษณะที่ว่าเราตัดแต่งองุ่นในช่วงหน้าฝน การให้น้ำองุ่น เราจะต้องเราจะต้องคำนึงว่าองุ่นของเราขาดน้ำหรือไม่ซึ่งสังเกตได้จาก ในวันที่เราตัดแต่งกิ่งองุ่นนะครับบริเวณแผล ที่เราตัด ถ้ายังมีน้ำไหลออกมา ตอนเช้าๆเราสังเกตเห็นมีน้ำไหลออกมา นั่นหมายความว่าองุ่นของเรายังมีน้ำเพียงพอ ถ้าเรารดน้ำเพิ่มเติมเข้าไป ก็จะทำให้องุ่นของเราได้รับน้ำเยอะเกินไป แต่ในกรณีที่เราตัดแต่งกิ่งองุ่นของเราในหน้าแล้งบางครั้ง เราจำเป็นที่จะต้องปรับสภาพหน้าดินนิดนึงเพราะหน้าดินมันอาจจะแห้งเกินไปเพื่อที่จะให้ กระตุ้นการแตกตาขององุ่น ส่วนหน้าฝนกับหน้าแล้งการให้น้ำก็จะแตกต่างกันด้วยสภาพของอากาศนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้หลายๆคนเข้าใจว่าองุ่นให้น้ำยังไงในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งซึ่งมันไม่มีตัว กำหนดเป็นกฎเกณฑ์ตายตัวว่า เราจะให้น้ำเท่าไหร่กี่นาที ในช่วงเวลา ในช่วงระยะของยอดของตาของดอก อันนี้มันกำหนดไม่ได้ด้วยด้วยสภาพของ อากาศที่ ที่เป็นอยู่ในช่วงนั้นๆนะครับ ส่วนการให้ปุ๋ยในช่วงนี้ก็ยังนะครับยังยัง ยังไม่ได้ให้ เพราะว่าเราได้ให้ในช่วงของการสะสมอาหารมา พอสมควรแล้วองุ่นของเราก็มีความสมบูรณ์เต็มที่สำหรับการออกดอกนะครับ ส่วนหลังจากนี้นะฮะหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเสร็จก็รอไปอีกประมาณ เจ็ดถึงสิบวัน เจ็ดวันองุ่นก็จะเริ่มปริตาปริตานะครับแตกเริ่มแตกตาออกมาสิบวันก็จะเริ่มแทงยอดออกมา เราก็สามารถที่จะ มองเห็นช่อดอกณวันที่สิบหรือ สิบกว่าๆอันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะฮะผมเองก็ยังต้องรอลุ้นกันทุกมีดว่าองุ่นของผมจะมีดอกออกมา ประมาณไหน มากน้อยแค่ไหนอันนี้รอลุ้นตลอดนะครับ เป็นสิ่งที่ลุ้นกัน ทุกๆมีดนะฮะ สำหรับท่านที่ยังมีข้อสงสัยในช่วงนี้นะครับก็คอมเมนต์ถามมาเดี๋ยวจะจะตอบให้บางทีอาจจะ ลืมในขั้นตอนหรือลืมใน รายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปก็ สามารถที่จะสอบถามเข้ามาเพื่อที่จะตอบให้ใน คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้เรื่องของการปลูกองุ่นก็ สามารถที่จะ กดติดตามนะครับจะได้รับ ข่าวสารที่ผมอัพคลิปใหม่ๆ เพื่อที่จะได้เรียนรู้ในการ ดูแลองุ่น กันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ